มาทางไหนวะ
ทางเดียวกันดิ นี่แหละกูว่า
เย่
เฮ้ยคิดทางแค่นี้ไปได้เฉย
เรามันของเหลวอยู่แล้ว ขี้
แป๊บนึงนะ
เออ เดี๋ยวนะ มันต้อง โอเค
มันต้องมันต้อง
สองคน
balance น้ำหนัก เชียขึ้นเฉย
นี่ไงกล่องอยู่กับหญิงไง
ไหน
อ๋อนั่นไง
ไหนอะ
ข้างหลัง
ทางซ้ายพี่อีกอะ
มันมันไม่ใช่กล่องมันเป็นเหมือนในหินอะไรไม่รู้อะ
เออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว เอ้ย
มานี่มานี่
มาร์คขึ้นมาพี่
มานี่ เต้นรำเต้นรำ
ปล่อยไอ้นี่ลงมาก่อนดิ